ทุกคน วันนี้หนูจะเล่าให้ฟังนะ แบบว่า ก็มีคือหนูอ่ะ ก็มีแบบ หลายคนที่แบบว่าอยากรู้ว่าแบบว่าหนูอยู่กับพี่คนนี้แล้วพี่หนูพี่วีของพี่อา คืออะไรอ่ะ หนูอยู่กับพี่คนนี้แล้วพี่คนนี้บอกพี่วีของพี่อา คืออะไรอ่ะ ของพี่คือของใครอ่ะ อ๋อมาหนูจะเล่าต่อคือว่าคนอ่ะคือหนูอ่ะ อยู่ระหว่างเวลาซ้อมแฟนหนูก็จะอยู่ระหว่างพี่น้ำหนึ่งกับพี่เนยใช่ไหมคือทุกคนก็คาดหวังว่า จะแบบ วีมาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันยังไงมันยังไงอะไรเงี้ยมันมีอะไร คือพูดแบบไม่ชิปนะคะ แบบหนูไม่ได้ชิป แต่ว่าหนูชอบหันไปหาพี่ปันเวลาพี่น้ำหนึ่งกับพี่เนยเขาเล่นกันใช่ปะหนูก็ชอบหันไปหาพี่ปันแล้วพี่ปันก็จะแบบ แน่คือหนูอะหนูก็อธิบายไม่ถูกอะแบบว่า คือเขาชอบแกล้งกันพี่เนยอะชอบเข้าไปแกล้งพี่น้ำหนึ่งแล้วพี่น้ำหนึ่งก็แบบเข้ามาต่อยเลยต่อยเลยอะไรเงี้ยมันทั้งตลกแล้วมันก็แบบ มุ้งมิ้งมกแมบอะมันอธิบายไม่ถูกอะมันแบบชอบมิตรภาพของทั้งคู่อะไรเงี้ย มันแบบ คือพี่น้ำหนึ่งเป็นคนนิ่งๆใช่ปะแต่ว่าพี่เนยจะเป็นคนแบบเข้าไป แบบเข้าไปอะเข้าไปแบบ ไปแกล้งอะไปหยิกไปแบบไปหยิกไปแบบ ไปสะกิดอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบอยู่ข้างล่างหนูไงคือพี่เนยก็อยู่ตรงนี้พี่หนึ่งอยู่เนี่ยเขาก็แบบแกล้งกันมันก็แบบอยู่ในสายตาหนูหนูก็ได้เห็นบ่อยเลยคือตอนแรกหนูไม่ได้ชิปนะทุกคนหนูไม่ได้ชิปแต่ว่าคือแบบมันน่าเอ็นดูใช่มันน่าเอ็นดูแล้วแบบว่า แล้วอีกแล้วแบบมันมีช็อตหนึ่งที่เรานั่งดูไอ้นี่ชอบ photo set ของคามิเซเว่นอะแล้วแบบว่าหนูก็นั่งอยู่แล้วพี่น้ำหนึ่งที่นั่นก็นั่งอยู่แล้วแบบมันก็ขึ้นมาที่แบบว่ารูปที่ฟันหล่อๆแล้วแบบที่แบบทุกคนแบบใส่สูทอะไรเงี้ย แล้วแบบพี่น้ำหนึ่งก็แซวพี่เนยแบบว่าอุ้ยแบบ แต่ว่าอะไร เป็นคำแบบสามีแต่ว่าอีกอันหนึ่งอะ แบบสามีพิการแบบนั้นอะ เขาก็แซวแบบอู้ยังแบบสามีพิการอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแล้วก็แบบพี่ แล้วพี่ปันอะก็ชอบแบบชอบหนูกับฟอนใช่ปะแล้วแบบ เขาก็แบบว่าให้หนูแบบ เข้าไปแกล้งฟอนด้วยหนูก็เลยเข้าไปแกล้งฟอนเสร็จแล้วหนูก็เลยแบบว่า พี่ปันเข้าไปแกล้งพี่เจนิสบ้างดิ แล้วแบบพี่ปันอะก็แบบได้พี่ปันก็เดินไปแล้วพี่เจนิสหันหน้ามองพี่ปันก็แบบไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยคือแบบเวลาพี่ปันถึงแบบคือเวลาหนูแบบหนูอยากเห็นเลยไงเห็นเวลาพี่ปันแกล้ง หนูอะหนูอยากเห็นพี่ปันแกล้งพี่เจนิสใช่ปะหนูก็จะแบบบอกให้พี่ปันแกล้งแล้วแบบพี่ปันก็จะแบบพี่เจนิสเขาจะแบบพี่เจนิสเขาจะอารมณ์แบบมองหน้าก็ อะไรเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะแบบ แฮะ อะไรของเองอะไรแบบนี้ แล้วพี่ปันก็จะไม่กล้าเข้าไปแกล้งเพราะพี่เจนนี่หันมา อะไรเงี้ย แบบ ไม่เคยเห็นเลยเหมือนพี่ปันแบบมันอารมณ์เหมือนพี่ปันกลัวพี่เจนนิดอะแบบกลัวแบบไม่รู้อะอธิบายไม่ถูกมันอารมณ์เหมือนพี่ปันกลัวพี่เจนนิดอะแบบ กลัวแบบไม่
หนูนอนห้องเดียวกับเจนนิสแล้วเจนนิสก็แบบว่า เอ้ย เข้ามาแบบว่า เอ้ย เอ็งมาช่วยหน่อย เปิดน้ำให้หน่อยทำไม่เป็นอะไรเงี้ยเออก็เปิดเข้ามา เพราะว่าห้องน้ำมันเป็นแค่บานเลื่อนมันไม่ได้แบบล็อกขนาดนั้น ก็เข้ามา แบบหนูไม่ได้พูดชื่อหนูว่าเอ้ย เปิดน้ำไม่ได้อะไรอย่างงี้เออเจนนิสก็เดินเข้ามาแล้วสักพักหนึ่ง นิดกับหนูอาบน้ำด้วยกันบ่อยแล้ว ก็เลยแบบว่าไม่ได้อะไรมาก ที่จะเห็นร่อนจ้อนกันและกัน
รู้แล้วว่าเขาอาบน้ำด้วยกันเต็มทวิตหนูเลยหนูเปิดเรื่องทวิตมาก็แบบตั้งแต่เช้าอะแบบ แบบ ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงเขาอาบน้ำด้วยกันฉันไม่ไหวเต้นนิดแบบ วันนี้งานจบไลน์พี่ปันต้องลุกเป็นไฟ พี่ปันต้องโดนพี่จินนิด รัวไลน์มาแน่ๆเต็มเลยเต็มแบบเต็มไทม์ไลน์เลย แล้วก็เจอของพี่เนยแบบว่าชอบในมิตรภาพของเขาอะไร สักอย่าง เต็มไปหมดแบบเต็มทวิตอยู่ไปหมดเลยทุกคน หนูก็เลยรู้หมดเลยใช่ คือหวีดกันแบบ หนักมากอะ ไม่ได้ส่องเลยทุกคนคือหนูอะหนูก็มี acc ของหนูเอาไว้ follow แฟนคลับ <laughs> ก็แบบอยากรู้ว่าแฟนคลับเขาจะแบบคุยอะไรกันบ้างนะแบบเขาจะโพสอะไร feedback กลับมาเป็นยังไงคือก็ขี้เกียจแบบไปนั่งส่องนั่ง search acc เขาก็แบบก็ follow ไปเลยแล้วก็แบบก็นั่งส่องส่องส่อง มันก็ไม่ได้ส่องอะมันขึ้นมาหน้าไทม์ไลน์ก็เลื่อนเลื่อนดูเลื่อนดู ประมาณนั้นอะ ไม่เคยอาบน้ำกับใครค่ะแต่เคยมีคนอาบน้ำกับหนู ไม่ใช่สิ แบบว่าหนูไม่ได้เข้าไปอาบกันสองคนอะแต่ว่าเขาอาบอยู่แล้วหนูก็อยู่ในห้องน้ำอะสองคน ใช่ หนูไม่กล้าอาบ คิดว่าอนาคตอาจจะกล้าแต่ว่าวันนั้นหนูอาบเสร็จแล้วแล้วก็แบบ เขาก็อาบต่อ แล้วแบบหนูต้องแบบ ทาครีมก็แบบอาบไปเลยอาบไปเลยไม่มองแล้วแบบเขาก็บอกว่าอย่ามองนะโอเคโอเคไม่มองไม่มองแต่ก็ไม่ได้มองจริงๆนะ แล้วก็แบบว่าเราก็ทาครีมของเราไปเพราะว่าแบบว่าเขาบอกไม่ให้มองเราก็ไม่มอง ใครไม่บอกว่าใคร